ลองนึกภาพนักปรัชญาหัวรุนแรงและท้าทายมาก ถึงขนาดที่เขาถ่ายอุจจาระกลางตลาดตอนกลางวันแสกๆและเดินเตร่ไปตามถนนพร้อมโคมไฟเพื่อค้นหาผู้ชายที่แท้จริง อยู่ไหน นักปรัชญาที่ใช้ชีวิตอย่างยากไร้ตามความสมัครใจ ปฏิเสธบรรทัดฐานทางสังคม ยกย่องสุนัขว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด และดูถูกอเล็กซานเดอร์มหาราชต่อหน้า แต่เขายังมีชีวิตอยู่ นี่คือ Diogenes แห่ง Sinope หนึ่งในบุคคลที่น่าสนใจที่สุดในโลกยุคโบราณ และน่าก่อตั้งและย้ายหยาน วันนี้เราจะเจาะลึกปรัชญาของสุนัขของ Diogenes ในค้นพบภูมิปัญญาที่น่าแปลกใจที่อยู่เบื้องหลัง เหตุใด Diogenes ยกย่องสุนัขอย่างสูง และเขาเห็นอะไรในสัตว์เหล่านี้ที่เราทุกคนควรเลียนแบบ Diogenes มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่สี่ก่อนคริสตกาลและเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้ก่อตั้งสำนัก Cynicism ซึ่งเป็นสำนักปรัชญาที่พยายามท้าทายขนบธรรมเนียมทางสังคม วัตถุนิยม และสิ่งที่เขาเห็นว่าเป็นความน่าเสียใจขดทางศีลธรรมของมนุษยชาติว่า Cynicism นี้มาจากคำภาษากรีก kynikos ซึ่งแปลว่าเหมือนสุสุนัขและนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Diogenes มองว่าสุนัขสมบัติล้ำค่าที่เขาคิดว่าจะช่วยพัฒนามนุษยชาติได้มาก ชีวิตของ Diogenes ถือเป็นศูนย์รวมของปรัชญาของเขา เขาเชื่อว่าคุณธรรมอยู่ที่การใช้ชีวิตตามธรรมชาติ และปราศจากความปรารถนาที่สังสังคมกำหนด เขาละเมิดขนบธรรมเนียมทางสังคมอย่างเปิดเผย แต่เขายังเลือกชีวิตที่เรียบง่าย เป็นอิสระและพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เขาเรียนรู้ได้ดีที่สุดจากการที่เขาเกี่ยวข้องกับสุนัข ตามคำพูดของ Diogenes เมื่อถูกถามว่าทำไมเขาจึงประพฤติเช่นนั้น เขาก็ตอบอย่างตรงต่างว่า ฉันเป็นสุนัขเพราะฉันประสบสอพลอคนที่ให้เห่าคนที่ปฏิเสธ และกัดคนที่ชั่วร้าย Diogenes มองว่าสุนัขเป็นอิสระจากข้อจำกัดที่ผูกมัดสังคมมนุษย์ไว้สำหรับเขาสุนัขเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและใช้ชีวิตโดยไม่รู้สึกละอายและไม่จำเป็นต้องมีสะสมบัติหรือการยอมรับจากสังคมเพื่อจะพอใจสำหรับ Diogenes สุนัขเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ชนิดหนึ่ง ชีวิตที่ไม่ถูกความเย่อหยิ่งหรือความทะเยอทะยานทำลาย แล้ว Diogenes ชื่นชมอะไรในตัวสุนัขกันแน่ เหตุใดจึงยกย่องสุนัขให้เป็นอุดมคติของค่านิยมแบบเสียดสี Diogenes ยกย่องสุนัขด้วยเหตุผลสำคัญหลายประการที่เขาคิดว่าเราสามารถเรียนรู้จากเหตุผลเหล่านี้ได้ ประการแรก สุนัขใช้ชีวิตตามความต้องตามธรรมชาติของมันโดยไม่รู้สึกละอาย ไม่เหมือนมนุษย์ สุนัขไม่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าหรูหราหรือสร้างทำเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ Diogenes เชื่อว่าขนบธรรมเนียมของข้อห้ามทางสังคมของมนุษย์ทำให้เราไม่จริงใจ เราซ่อนตัวอยู่ภายใต้เสื้อผ้า ตำแหน่ง และความมั่งคั่งของเรา โดยมักจะปกปิดธรรมชาติที่แท้จริงของเรา Diogenes เคยกล่าวไว้ว่า สุนัขตัวอื่นกัดศัตรูของมัน ฉันกัดเพื่อนของฉันเพื่อช่วยพวกมัน เขากำลังอ้างถึงวิธีการเผชิญหน้ากับผู้คนของเขา ซึ่งมักจะรุนแรงเพื่อทำให้พวกเขาเลิกนิ่งนอนใจ และบังคับให้พวกเขาพิจารณาชีวิตของพวกเขา ประการที่สอง Diogenes ชื่นชมสุนัขเพราะความภักดีและความยืดหยุ่น สุนัขไม่ต้องการความสะดวกสบายทางวัตถุเพื่อความพึงพอใจ มันเพียงแค่ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งสัญชาตญาณและยอมรับทุกสิ่งที่เข้ามาในสังคมที่หมกมุ่นอยู่กับความมั่งคั่ง สถานะและความสะดวกสบาย Diogenes เชื่อว่าการยอมรับความเรียบง่ายแบบสุนัขจะช่วยให้ผู้คนพบกับความสมหวังที่ยิ่งใหญ่กว่า ในที่สุด Diogenes สังเกตว่าสุนัขใช้ชีวิตโดยไม่มีความละอาย สุนัขกินหนอนและขับถ่ายโดยไม่เกรงอาย Diogenes เองเป็นที่รู้จักในการปฏิเสธธรรมทัฐานทางสังคมเกี่ยวกับความสุขภาพเรียบร้อยและความเหมาะสม เขากินอาหารในที่สาธารณะ นอนในโถส้วมขนาดใหญ่ และมีชื่อเสียงในการกระทำที่แม้แต่เราเองก็ยังบอกว่าเป็นเรื่องเอื้อเฉา เขาโต้แย้งว่าความละอายต่อการกระทำตามธรรมชาติเป็นรูปแบบหนึ่งของการควบคุมทางสังคม เป็นขั้นของความสำนึกผิดที่ไม่จำเป็น ซึ่งขัดขวางอิสรภาพที่แท้จริง ในการกล่าวที่ทรงพลัง Diogenes ประกาศว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรที่น่าละอายเลย เพราะถ้าฉันละอายในสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ฉันก็เป็นคนโง่ ทัศนคติแบบนี้ท้าทายให้เราคิดใหม่ว่าอะไรคือความละอายที่แท้จริง และอะไรคือผลผลิตของการปรับสภาพทางสังคมที่ไม่แน่นอน Diogenes ไม่ได้แค่ชื่นชมวิถีชีวิตของสุนัขเท่านั้น แต่เขาเห็นว่าสุนัขเป็นสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตใหม่ที่หยั่งรากลึกในความจริงแท้และความซื่อสัตย์ในมุมมองของ Diogenes การใช้ชีวิตเหมือนสุนัขหมายถึงการใช้ชีวิตที่ปราศจากการเสแสร้ง ปราศจากโซ่ตรวนของความคาดหวังของสังคมสำหรับ Diogenes สุนัขเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพของมนุษย์เมื่อได้รับการปลดปล่อยจากความปรารถนาที่ถูกกำหนดและข้อจำกัดทางสังคมสำหรับ Diogenes การใช้ชีวิตเหมือนสุนัขหมายถึงการยอมรับชีวิตที่มีคุณธรรมแทนที่จะถูกขับเคลื่อนด้วยการแสวงหาความมั่งคั่งความสุขหรือชื่อเสียงปรัชญาแบบสุนัขของ Diogenes เรียกร้องให้เราแสวงหาความยืดหยุ่นภายในและการพึ่งพาตนเอง Diogenes เชื่อว่าเราสามารถค้นพบความสุขที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นได้โดยการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายซื่อสัตย์และไม่ละอายการยกย่องสุนัขของ Diogenes อาจดูแปลกในตอนแรกแต่สิ่งนี้เผยให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยรูปลักษณ์แรงขับดันทางสังคมและการแสวงหาความมั่งคั่งทางวัตถุอย่างไม่สิ้นสุด Diogenes ท้าทายให้เราพิจารณาว่าอะไรสำคัญจริงๆเรามีความสุขกับความหรูหรามากขึ้นจริงหรือหรือเราจะพบกับความสมบูรณ์มากกว่าหากใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นและเราเป็นอิสระที่จะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราในทางหนึ่งปรัชญาของ Diogenes เป็นการวิพากษ์วิจารณ์คนในระดับเดียวกันที่เป็นการเรียกร้องให้มีรูปแบบชีวิตใหม่ ความเคารพที่เขามีต่อสุนัขการท้าทายต่อขนบธรรมเนียมและความเต็มใจที่จะใช้ชีวิตในความยากจนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ยิ่งใหญ่ของเขา การปลุกผู้คนให้หลุดจากความนิ่งนอนใจและบังคับให้พวกเขาเผชิญหน้ากับตนเองและค่านิยมของพวกเขาคุณคิดอย่างไรแนวคิดแบบหมาของ Diogenes สะท้อนถึงคุณหรือไม่ปรัชญาของเสนอเส้นทางสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าหรือเพียงแค่สุดโต่งเกินไปสำหรับชีวิตสมัยใหม่ปรัชญาของ Diogenes ยังคงท้าทายในปัจจุบันเช่นเดียวกับในโบราณโดยโดยผลักดันให้เราต้องตั้งคำถามกับสมมติฐานของเราและค้นหาต้นกำเนิดที่แท้จริงของความสุขของเราคุณพบว่าส่วนใดในชีวิตของ Diogenes ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณคุณคิดว่าส่วนใดนั้นคุ้มค่าแก่การนำไปใช้หรือไม่บอกเราได้ในความคิดเห็นของคุณหากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปรัชญาที่ท้าทายบรรทัดฐานทางสังคมโปรดดูวิดีโอของฉันเกี่ยวกับสเตอร์เนอร์และนีเชอย่าลืมสมัครรับข้อมูลหากคุณต้องการเจาะลึกโลกแห่งปรัชญาเพิ่มเติม และขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมนะครับ